เอากี่ใจดีคะ
ล้านใจจ้ะ
ล้านใจมาค่ะ แล้วเดี๋ยวพี่เป๊กจะร้องเพลงใช่ไหม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ล้านใจมันได้
อย่าให้เห็นว่าร้องนะ
ก็มันเหมือนแบบห่างๆพ่อขอโทษนะคะ
ล้างให้ออก
มันเหมือนติด
สวัสดีคนดูทุกคนนะคะ
ยาวไปป่ะ
900
จุ๊บจิ๊บไม่อีกตัวหนึ่ง
นี่ตรงไหน
อีกอันอยู่ตรงไหนอ่ะ
เดี๋ยวหนูจะโกนเสียงหนูดัง
ไม่ได้ไม่ตะโกนพี่ดังมากกว่าหนู
มันไม่ครบเพราะน้องอยู่ที่
อ๋อมาอยู่ที่น้อง
เอาไว้สลับกับน้ำดนตรี
เอาไปก่อนก็ได้
ใส่อันนี้
พี่ดังพี่ดัง
ร้องเลยไหมร้องได้ไหม
ครับ
อันร้องก็นี่เดี๋ยววางนี่ก็ได้
ดังใช่ไหม
เช็คเช็ค
สวัสดีค่ะดูไลฟ์ที่ทุกวันเลยนะคะพี่ธัญญานันท์ค่ะ
พี่ธัญญานันท์
พี่ธัญญานันท์นี่คนนี้พี่ธัญชื่อพี่ธัญญาเลศนะคะ
วันนี้มีดนตรีครับ
คุณธัญญาสวยมากวันนี้มีดนตรีนะคะ
มีดนตรี
พ่อเอาน้ำให้พ่อหน่อยค่ะ
อยากฟังเพลงอะไรคะวันนี้มีนักดนตรีด้วย
แล้วก็นักร้องใช่ไหมคะ
ขอเพลงมาได้นะคะแล้วโอนได้เลยค่ะ เป็นโอนตรงกลางให้นะ
นะคะ
เป็นหยอด
เรายังมาไม่ครบใช่ไหมขาด
เป็นหยอดไอ้นี่
เอ๊ะต้องเอาอันนี้ออก
คุณ
เข้าไปหน่อย
เดี๋ยวมีนักดนตรีอีกไหมคะหรือเอ๊ะ
มีครับมีครับมีคนหนึ่งครับ กีตาร์ครับเหมือนกัน
มีกีตาร์ เอ๊ะปกติเล่นกีตาร์ไปด้วยร้องไปด้วยปะ
ใช่ใช่พี่
เออแต่ลำโพงไม่ได้เอ๊ะไม่เอาลำโพงมาต่อ
อย่างนี้ดีกว่าพี่
เหรอ
ถ้าผ่านลำโพงไปมันจะไม่ค่อยชัด
มันจะไม่
เดี๋ยวไลฟ์กระเจิง
รักเธอเสมอค่ะ
ภาพชัดเสียงชัดไหมคะ
ชุดพี่อ้นสวยนะคะชุดพี่อ้นสวย
เสียงชัดไหมคะทุกคนเสียงชัดไหมอันนี้เรากำลังแบบว่าซ้อมอยู่
ยังไง
พลอยมา1 ทุ่มใช่ไหมหรือเปล่าพลอยมากี่โมง
เขาบอกมา5 โมง
พลอยบอกมา5 โมงค่ะทุกคน
เราชวนเขาไหม
ฮัฟฟี่ฮัลโหล
คุณอะไรนะเมื่อวานคุณยุทธ
คุณแอดแอดไง
อ๋อคุณแอดรบกวนทักคุณแอดด้วยนะ
เพื่อนพี่เป๊ก
คุณแอดเข้าไหมครับถ้ามาแล้วสวัสดีหน่อยนะ
เริ่มแล้วนะ
พี่เป๊กร้องเพลง
ชุดพี่อ้นตะกร้าไหนคะสวย
พี่โอ้ไม่รู้ซื้อที่ของอะไรอย่างนี้
อ๋อทุกคนตามหาแก้วพี่เป๊กนะคะแป๊บนึงนะคะทุกคน
แก้วเหรอ
คือแก้วพ่อ
ไม่ใช่หรอกปกติพ่อถือแก้วเข้า
เออ
อ๋อ
ไปเอาก่อนนะ
ไปเอาแก้ว
แก้วนะ
ไปนะคะ
อย่าเพิ่งทักแก้วพ่อนะวันนี้หลายแบรนด์นะลูกนะอย่าเพิ่งทักหนูค่อยๆทักกันนะลูกค่อยๆ
เอาให้จบนะจบไลฟ์
เออดี
แม่สวยจังเลย
แบม
วันนี้เราจะเตรียมไลฟ์เพื่อเป็นการแบบ11 11
ใช่ค่ะ11 11
พี่
พี่คราวใช่ก็น่ารักดีนะชื่อพี่คราว
ผมชื่อ Android ครับ Android เป็นน้อง Andrew
พ่อนี่คือ
ขาดแก้วไม่ได้
warm ได้เลยใช่ไหมแต่แอนไม่เริ่ม
ได้เลย พอยัง
อ๋อแอนต้องมีเวลาของแอนแอนประมาณกี่โมง ทุ่ม
สักพักใช่ครับใช่ครับ
แต่พ่อคือถ้าไลฟ์เริ่มบ่าย 2พ่อก็
ได้เลยได้เลยได้เลยเขาเรียกอย่าเรียกว่า warm ครับเรียกว่าถอน
ร้อนหูเหรอ
เชียงรายสวัสดีค่ะ ใส่พี่เบอร์เหรอ
แก้วจะขายได้ก็เพราะพ่อนี่แหละ
อะไรนะครับ
เราสวยครับแอนดริวเรียกริวด้วยแอนดริว
เร็ว
มาแล้ว
นักดนตรีของเราชื่อคุณเออัศวภาคนะคะ
เอาร้องเพลงเลยไหมฟังเพลงไงไหม
สวัสดี
คุณเอเลยนะคุณเอชื่อจริงชื่ออะไร
เอครับ
หรือร้องได้เลย
คะ
อุเทนครับ
เออุเทน
อุเทนเออุเทนพรหมินทร์มันเท่
ทุกคนอยากฟังเพลงอะไรเอาเพลงแรกก่อนเลยดีกว่าเอาเพลงอะไรดีคะ
ให้พ่อกล่าวเปิดแล้วก็พ่อซินาซอง
อ่า ครับ
เอาเพลงอะไรดี
เพลงพี่กบมา ห้ามใจเท่าไร
มันกระทบอะสิ
อ๋อมันกระทบโอเคงั้นเอาไปเพลงกว้างๆไปเพลงกว้างๆก่อน
กระทบเรื่องอะไรอ่
ผมว่าร้อนนะ
ฮะ
อนาคตเอาพัดลมมาเตรียมมาสักตัวไหม
ะ กระทบเรื่องอะไรหรอ
ร้อนเหรอ
ใช่เดี๋ยวไฟมานะจะร้อน
กระทบ
เรายังไม่เปิดแอร์เต็มที่เลย
ไม่ละ โอเคได้ครับ
ลึก
เอาเพลงอะไรคะ
ให้โลกเราสวยกันกลาย
สุดใจ
พวกเรามาช่วยกันดีไหม
อ๋อ ได้
ไม่กระทบเลยดีไหมพ่อเป็นเพลงเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อม
ไม่กระทบเลย ครับ
รับรู้ด้วยกัน
ลึกสุดใจนี่ของใคร
แล้วทำให้โลกลึกสุดใจ
ของใคร
ลึกสุดใจได้ไหมคะ
โอ้
มา
เออุเทนเอวงอุเทน
ฟังเพลงกันดีกว่าวันนี้นะคะ
ไอ้หนู ใจนักเลงอย่าพุ่งมาโลกมันยังไม่ดึก
ลึกสุดใจได้ไหมคะพ่อลึกสุดใจจากเออุเทนค่ะ ฉันชอบชื่อจริงนักดนตรีจังเลย
ด้วยเหตุและผลที่มีมากมา
เออุเทนจ้ะ
โอ้
ทำให้เรา เลิกลา
เอร้องว่าอะไร
อุ้ย ใช่
อาจจะคืนย้อน
ตื่นเต้นร้องผิดด้วย
มึงเล่นกูจะเริ่มเลยเหรอเนี่ย
ให้เราและเราเราเรา เอ๊ลีนล่ะ
แม้ตั้งแต่นั้นจะมีใคร
ใคร
ใคร
เอ๊พี่จะช่วยร้องแต่มันก็สูงไปอ่ะ
ผ่านเข้ามาในความเงียบเหงา
มีคนถามหนัก
เดี๋ยว วันนี้ยอดถึงล้านนึงจะร้องให้ฟัง
ล้านใจเหรอคะพ่อ
ล้านใจหรือล้านบาท
ล้านบาท
ฉันมีเธอ
อ่า
เก็บเธอไว้ ข้างในจนลึกสุดใจ
ขออนุญาตร้องค่ะพ่อ
ได้คิดถึงเธอ
หันไปบอกก่อนเดี๋ยวพ่อบอกเฮ้ยร้องเลยตรงนี้ ไม่มีไมค์
ไม่ร้องให้ไง
เธอประสานกับฉันสิอา
จับใจ
พี่คราว ไม่มีใครฉันยัง
มีเธอ
เออุเทนจ้ะ
โอ้สุดยอด
อันนี้นั่นคือนางเอกกับพระเอก
ใช่
กดหัวใจเป็นกำลังใจให้เราทั้งสี่คนด้วยนะครับ
ใช่จ้ะ
โอ้เสียงจากในฟิล์มมาแล้วโอ้มีหมวก
ไม่อยากจะรู้ว่าเธอ
ว่าอะไรพ่อ เพื่อนสนิทแล้ว
อยู่ยังไง
ยาก
เราจากกัน ที่ผ่านเลยไปเนิ่นนาน
ฝากลูกค้าแชร์แล้วก็ แชร์แล้วก็แชร์ให้
ได้ยินเสียงเพลงไหม ในไลฟ์
รู้เพียงอย่างเดียวว่ายัง พี่เอหายดีแล้วนะครับพี่เอไม่ได้ไม่สบาย
ความทรงจำ
เดี๋ยวให้พ่อโทรคุยกับเฮียฮอก่อน3 วันแล้ว
วันที่เคย
ได้ยินนะ
ได้ยินเนาะ
พี่โอ๊ตเร็ว
เอไปจ้าแอนดรูไปเก็บเธอไว้ ข้างในจนลึกสุดใจ เสียงต่ำ
ได้คิดถึงเธอ
อีกครั้งได้ยินไหมพ่อใหญ่ เมื่อถามสามี
เราจับใจ ไม่มีใครฉันยัง
มีใครจ้าเออุเทน
มีเธอ
นั่นแหละ
ขึ้นไปก็ผิดนะฮะ
ฝากกดไลค์ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ เรามีอะไรนะเรามี
เปิดเลยใช่ไหมคะเปิดเลยไหมได้ไม่มียังไม่เสร็จใช่ปะ
ใช่เสร็จแล้วครับ
แต่ว่าโปรไอ้ตะกร้าแบบได้แล้วเหรอเอ้ยเท่าไหร่นะ
ลุงเอ phone in อีกไหมวันนี้
ยกขึ้น749
ตอนนี้วันนี้ลุงเอเป็นคนดูค่ะ
โอ้โห
โอ้โห ลุงเอเสียงชัดไหม
ไม่เจ๊งเลยเนี่ยกูเจ๊งนะเนี่ย แต่เอาบะหมี่
โอเค อยากได้ตะกร้าไหนพิมพ์
ใครอยากได้ตะกร้าไหนครับ
ซ่อม
พิมพ์มาเลย
จานเล็กๆนี่หน่อย
ใช่
วันนี้จัดโปรให้ลูกค้า
11 11
มีแก้วมีบะหมี่มีไฟเบอร์
จะเข้าเข้าออกออกก็ได้แต่ว่าอย่าออกนานเพราะว่าช่วงนี้ราคาดีมากสำหรับวันนี้เนาะ
พี่คนเดียวก็ได้ แกะ
มีวิตซี
เดี๋ยวยกไปหน่อยแล้วก็ซ่อม
ไลโป
ขอบคุณครับ
วิมานดินดีกว่าพี่เอ พี่ตู่นันทิดา ไม่ใช่ยุคเอลเอเลย อ้าวทำไมอ่ะ
ไปเลยได้เหรอเว้ย
วันนี้
เป็น
เอ้าโอ้เด็กเสิร์ฟโอ้เด็กเสิร์ฟหน้าตาดีนะครับ
อุ้ยตายแล้วสวัสดีค่ะ
ขอคนรับได้นะครับขอคนรับได้เขามีมา
โอ้ยนี่ your friend เหรอคะ
ขอคนรับได้นะครับ
ขอซองด้วยดิ
พี่เวฟไง พี่เวฟมา sing a song กันเร็ว
โอ้ยอย่าเลยก่อนดูอยู่
ทำเป็นยังไงอ่ะ
เสียงดนตรีมาปั๊บมือกีตาร์ไปอยู่นู่นแล้วอ่ะ
พี่เวฟมาชิดดาวแล้ว
โน่น
เป็นการรวมตัวกันของทุกฝ่าย
วันนี้ก็มีราคาดีมาก
วันนี้บะหมี่
มากจนแบบ
จะไม่เห็นราคาแบบนี้อีกปี
อีกต่อไป
เห็นอีกไม่เห็นอีก
ราคาดีโอ้นะวะ
ไม่เอามีเอาเลยอ้น
กินอิ่มแล้วเหรอ
กินดินนอนหลับ
ไม่มีมาเฟียนะครับ
สไปซี่คาโบ
อันนี้ 0.1
วันนี้ยกลังเท่าไหร่นะ วิลดราคาลงไปอีก
ได้ไหมครับไม่ได้
674
เฮ้ย
ตกซองมาเท่าไหร่พี่แป๊กตกซองมาเท่าไหร่
เอาไหมอันเดียวปะ
ยังครับ
หารซิ
ในข้าวไปเมื่อกี้
เท่านั้นวันนี้ต้องยกลัง
ยกลังอย่างเดียวนะ10 20กี่ซอง24ซอง
ใครทำแอดพ่อเนี่ย
ฮะ
แอดพ่อทำไมหน้าเหมือนอาจารย์สอนเทพสอนทองเหรอ อ๋อมาเฟีย
ไหนโอ้โหอ๋อ
ทุกคนอร่อยทุกรสรวบไปเลย
เข้าหนังชื่อมาเฟีย
ดิฉันเห็นพ่อกินก็คือน้ำลาย
ลังเท่าไหร่นะลังเท่าไหร่
ลังตอนนี้นะคะ
24ซองครับคะ
ราคาตอนนี้พิเศษมากอยู่ที่614 บาท
ใช่614คือกี่ซอง
เจ๊ง
24ใช่ไหม
ไม่เจ๊งไม่เจ๊งขายดี
600เท่าไหร่นะเมนี่
614 บาท
หาร24ถูกต้องไหม
จากปกติก็
พี่เป๊กได้กำไรไหม
ปกติ900นะ
ใช่
ซองละ25ไม่ได้
ตอนนี้ได้โค้ดลดจาก
บ้าจริงซองละ25ปกติซองละ35ไม่มีอีกแล้วนะคะราคานี้กดรวบไปเลย
ไม่ได้อีกแล้ว
ไม่มีแล้วนะ นี่อะไรอ่ะ
วันนี้จะมีราคา
ไม่ได้ใช้นะ
เครื่องฟอกป่ะ
วางได้ไหม
ตอนนี้
วางได้ไหม
ขอบคุณคุณลูกค้าค่ะ
ใช่
อิสลามได้นะครับมีฮาลาล
อะไรวะ
มีซองดำนี่มันพิมพ์ลงไปแล้วแต่ว่าซองแดงอ่ะนี่พิมพ์ไม่ทันแต่ว่ามีฮาลาลมีเอกสารหมดแล้ว
มีฮาลาลไม่ต้องกังวล
วันนี้ไม่ได้ใส่ท็อปปิ้งอะดิ
เดี๋ยวเอาจากของผมเดี๋ยวผมตะโกน
อ้าวไม่ขายหน่อย
ฮะ
บะหมี่
ตอนนี้ตะกร้าขึ้นอยู่นะครับบะหมี่มาเฟียนะ
อ๋อคาโบนาร่ารอแป๊บ
รอแป๊บหนึ่งนะครับ
ก็คือมีเผ็ด 0.5 เผ็ด 1 1 ก็จะเผ็ดกว่า 0.5
ถูกต้อง
แต่ที่ไม่เผ็ดเลยแล้วนัวและไม่เลี่ยนคือ spicy carbonara สีชมพู
ใช่ครับ
คละไปเลยฮะ
สีแดงนี่แปลว่าอย่างอื่นเลี่ยนเหรอ
ฮะไม่เลี่ยนหมายความว่าเป็นคาโบนาร่าที่ไม่เลี่ยนไงพ่อคือถ้าเรากินที่อื่นคาโบนาร่าปกติมันจะเลี่ยนไงคะแต่อันนี้คุณพ่อทำเป็น spicy คาโบนาร่า
ก็คือสีดำนะครับ
บวกหนึ่ง
บวกหนึ่ง
ได้599 บาท
นั่นแหละนั่น
ทุกคนเฉพาะ
บ้าไปแล้ว
วัน 11 11 นี้เท่านั้นนะคะ
ซื้อไปขายต่อได้เลยเนี่ย
ไม่ต้องกดใส่ตะกร้าแล้วกดแล้วชำระเงินไปเลย
อุ้ยพ่อวัยรุ่นมาก
เอาจริง
มี24 ซองค่ะ
หลาย ๆ คนชอบถามว่ามันเผ็ดมากไหมเอาจริงๆนะครับ คือเอาไปอ่ะลองค่อย ๆ ใส่ก็ได้นะถ้าไม่อยากได้เผ็ดก็ไม่ต้องใส่ทั้งถุงเนาะไม่ยาก
เราลองก่อน
ค่อยๆอิสลามทานได้ครับผม แต่อาจจะมันจะมีบางซองที่ยังไม่ได้นั่นแต่ว่า
ไม่ได้ปั๊ม
ไม่ได้พิมพ์ฮาลาล
กับ 1.0 มีแล้วทุกซองนะครับ
มันไม่ได้เผ็ดกระทบกระเทือนชีวิตประจำวันนะคะมันเผ็ดอร่อยอ่ะ
ใช่ใช่กินได้ทุกวัน
จริง
นี่ราคานี้หาไม่ได้จริง ๆ นะ
ใช่
หาไม่ได้จริง
ไม่เคยทำเลย
คือราคาไม่เท่าไหร่ครับ
ๆแล้วก็คิดว่าจะไม่ทำอีกมั้ง
ใช่
ปริมาณนี่จุกเลยนะครับ ผมบอกเลย
โดยเฉพาะถ้าคุณจะคิดว่าคุณจะไปซื้อที่สวอลวคุณไม่ได้ราคานี้แน่นอน แน่นอน
สองตะกร้าต่างกันอย่างไร
ตะกร้านะคะ
ต่างกันยังไงคะ
ตอนนี้มันมีรส น่าจะมีเป็น 0.5 กับ 1 2 แป๊บนึงนะ
มีส่งที่อาบูดาบีไหมคะ คุณพี่ให้ญาติๆที่กรุงเทพซื้อแล้วส่งไปให้พี่ได้ไหมอ่ะ
ฮัลโหลอุ้ยชอบเขาบอกชอบพี่อ้นพูดเมื่อกี้
ว่าอะไร
มันเผ็ดไม่กระทบกระเทือนชีวิตประจำวัน
ใช่ มันไม่ได้เผ็ดถึงขนาดมันจะต้องแบบ สูญเสียความเป็นตัวเองอะ ใช่ป่ะพอมันแตะๆว่ารู้สึกเผ็ดเราก็ไม่ต้องใส่เพิ่มนะ
ถูก
แก้วกาแฟสองแก้ว
สีชมพูรอแป๊บนึงนะคะทุกคนดูไลฟ์กันไปก่อนนะ
เอ๊ะเงียบไปนะเอ๊ะนะ
น้ำร้อนก็กาแฟสดแก้ว
เอาเพลงไหมเอาเพลงไหม
พ่อเพลงไหม
แฟนคลับบอกว่าพ่อซูดให้ดูหน่อย
อุ้ย
ได้
สักครู่
อยากให้
ซื้อแล้วซื้อเปล่า
เออซื้อแล้วซื้อชอบอะแฮชแท็กซื้อแล้วซื้อไหม พี่แอดอย่างเงียบนะคะพ่อคิดถึง
ตะกร้าไม่มีเหรอ
ตอนนี้นะคะตะกร้าหนึ่งคือ อันนี้คือบวก1ตะกร้า2คือ 0.5 นะคะ ส่วนตะกร้าชมพูแป๊บหนึ่งค่ะพอดีแอด
เอ๊ะเราไม่มี mix กันเหรอ
มีคละเหรอคะ
เราคละเองได้ไหม
ก็ถามว่าทานเจทานได้ไหม
เจแกะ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 ฮะ
มังอ่ะได้
เจได้ไหมมังได้
อันนี้ไม่ใช่ตะกร้าเราไงก็เลยไม่รู้ว่าเขาคละได้ป่ะเขาคละได้ป่ะ
เลือกรสได้ไหมเลือกได้ครับ สามารถคละได้
พี่อ้นกับพี่แอนไม่ทานเหรอคะ
ทานครับ
แต่ว่า
เดี๋ยวทาน
ก็พี่แอนเพิ่งทานข้าวเมื่อกี้
บวกหนึ่งนี่ต้องคนกินเผ็ด
ก่อนเข้าไลฟ์
กินข้าวแล้ว
โอ้จัดหนักเลยครับ
แบบกะว่า
อะไรนะคะ
บวกหนึ่งนี่ต้องคนกินเผ็ด
เอ๊ะกินข้าวยัง
อันนี้ก็เผ็ดน้อยหน่อย อันนี้ก็เผ็ดน้อยกว่า
น่าจะ3 วันนะคะทุกคน
อุบลน่าจะ3 วันค่ะ
อ๋อนี่ตะกร้าพ่อเหรอคะ
ไม่คะสักครู่ค่ะ
คละมีไหม
มีจะเป็นเซตเล็กค่ะเดี๋ยวกันนะคะ
ตะกร้า1กับ2ต่างกันยังไง
ก็บวกหนึ่ง
จะเป็นบวกหนึ่ง
บวกหนึ่งจะเผ็ด
จะเป็น 0.5
อ่ะบวก1กับ 0.5 จ้ะ
ตอนนี้นะคะถ้าเกิดใครสั่ง
อ่ะแล้วคาโบ
ที่612 บาท แต่ถ้ากด2ลังอะค่ะ มันอยู่ที่606 บาท ตกลังละ606 บาท
ภูเก็ตก็3 วันน่าจะ3 วันนะ
ภูเก็ต3 วัน
สั่งคละได้ไหมคะ
สักครู่นะคะ
เดี๋ยวขึ้นให้นะใจเย็นนะหายใจลึกๆ
มีฮาลาลนะครับ มีฮาลาลนะ มี
ตอนนี้คำถามที่ถามเยอะมากคือมีฮาลาลไหมกับพระมีไหม
เข้าคอไปเลยกู
คำถามสุดฮิต
ไม่ต้อง
สำรอก
ไม่ต้องเคี้ยวเหรอ
ไม่มันเลยไปไง
ของมันเลยป้าย
หนึ่งลังมีกี่ห่อ24ห่อค่ะ
24 ค่ะ
เอา music ไหม music ไหม
music
วิมานดิน
วิมานดิน
ได้จ้า
เฮ้ย เอาจริงใช่ไหมพี่มันดิน เข้าท่อนฮุกเลยดีกว่าเดี๋ยวพ่อด่า
ส่งไปส่งมาแบบนี้แหละ
เป็นพี่ตุ่นอธิดาเป็นต้องยังไง เป็น
ค่านี้ก็แบบ888ใช่ป่ะ
83
83 24ใช่
ทำไว้กี่อัน มันไม่เหมือนร้านเนี่ย
มันคีย์อะไรอ่ะพี่เอ
ราคาเนี้ย
เอา A ก็พอครับ
เอเหรอ เอก็คิดว่าพี่จะร้องได้เหรอเอไป
จ้าบวก1บวก0
เอเริ่มมาสิเอเริ่มมาสิ
กับ spicy carbo สีชมพู
จริง
พี่เป๊กชอบบวกหนึ่งเนาะ
ต้องบอกว่ามันต้องต้มนะครับ4 ถึง 6 นาทีนะ แล้วแต่ว่าใครจะชอบเพเอ้ยใครจะชอบนิ่มมาก แข็งน้อยยังไงวะ
นิ่มมากแข็งน้อย
นิ่มน้อยนิ่มมาก
นิ่มน้อยนิ่มมาก เพราะว่าถ้า4 นาทีนี่ก็จะเป็นแบบว่าแข็งนิดนึง แต่ถ้าเกิดว่าเราจะเอาไปผัดต่อเนี่ย ผัดกับพวกไส้กรอกเบคอนอะไรพวกเนี้ยต้อง4 นาที
ตอนนี้ตะกร้าคาโบนาร่าขึ้นแล้วนะคะ อยู่ตะกร้า3
ตะกร้าสาม
spicy carbonara สีชมพูนี่ที่พี่เป๊กถืออยู่นะครับ
คือตอนนี้ทุกคนอะกดใส่ตะกร้ากัน100กว่าบ้าน แต่ยังไม่ได้กด
ยังไม่ได้โอนเนี่ย รับไม่ได้ตรงนี้แหละ
ต้องโอนด้วย
นั่งกับเอดีกว่า
จริงๆ
ต้องโอนด้วย
มา sing a song กับเอนะคะ พ่อขออนุญาตค่ะ
ตั้งราคาไว้เท่าไหร่นะ749ใช่ไหมแต่ได้ราคาโค้ด
มาเป็นนักดนตรี
ของทางร้านแล้วก็ TikTok อีกนะคะ ประมาณ100เลยทุกคนราคานี้หาไม่ได้แล้วนะคะ
ไม่มีแล้ว
music ค่ะฟังพี่อ้นร้องเพลงก่อน
พ่อจะหางตาไหมร้องเพลงวิมานดินค่ะ เป็นเพลงยุคพวกเราเลยค่ะ
ถ้าใครอยากทดลองทานแปดซองก่อนนะคะอยู่ตะกร้า4นะคะ
อัดเข้ามา
ได้ครับ
ต้า
เนี่ยสิเอฝากรักเอาไว้ ฝากไปในแสงดวงดาว ที่ส่องประกายวับวาววาวอยู่บนฟากฟ้า ให้แสงสุขใส ได้เป็นเสมือนดวงตา คอยส่องมองเธอด้วยแววตา แห่งความภักดีพ่อโอเคไหมอ่ะ เก็บฟ้ามาสานถักทอด้วยรักละมุน คอยห่มให้เธอได้อุ่น ก่อนนอนคืนนี้
เรื่องจริงมัน
ให้เสียงใบไม้ ขับกล่อมเป็นเสียงดนตรี คอยกล่อมให้เธอฝันดีดี ให้เธอเคลิ้มไป
เผ็ดน้อยจ้ะคาโบนาร่า
เป็นวิมานอยู่บนดิน ให้เธอได้พักพิงพิง และนอนหลับไหล เก็บดาว
สั่งทุกรส
เก็บเดือนมาร้อยมาลัย
ฟังพี่อ้น
เก็บหยาดน้ำค้างกลางไพรมาคล้องใจเราไว้รวมกัน
ไปนี่
ก่อนฟ้าจะสาง
มีแต่แห้งครับ
ก่อนจันทร์จะร้างแรมไกล ยังอยู่กับเธอข้างเคียงกาย อยู่ในความฝัน ฝากเสียงกระซิบ ฝากไปในสายลมผ่าน ข้ามขอบราตรีที่ยาวน น ให้เธอฝันดี เดี๋ยวจะหลับกันหมดค่ะ วิมานดินค่ะ
เพราะจังเลยค่ะ
อุ้ยนักดนตรีมาพร้อมดีมากสวัสดีค่ะ พี่อะไรคะพี่
อาร์ตครับ
พี่อาร์ตอ๋อใช่พี่อ้าวพี่อาร์ตแผ่นซับ
ใช่แผ่นซับ
วันนั้นเป็นจขบ
วันนี้เป็นนรต เฮ้ยทำไมพี่อาร์ตทำหลายอย่างอะพ่อ
พ่อเป็นพตท
พ่อเป็นอะไรพ่อคือ
พตท พ่อค้าตะกแตนทอดครับผม
พี่อาร์ตแผ่นซับกระดาษเปียก สำหรับเพชรอ๋อ อุ้ยพี่อาร์ตเร็วเป็นเพลงไวดีกว่าเพลงเพลงไว
เพลงเร็ว
เพลงเร็ว พ่อเอาเพลงไวมา
นั่ง
อ่ะนั่ง
เพลงเร็วที่เรา
คืออย่าปนเปี้ยน
นะก่อนจะฟังเพลงเดี๋ยวจะชงกาแฟดื่ม
สีเรศ
วันนี้ค่ะกาแฟสีเรศนะคะ ราคาดีมากปกติ 1 ถุงใหญ่เราจะขายที่
จ้ะ
390 แต่วันนี้ 2 ถุง 30 ซอง
วันนี้พิเศษ
199 ว้าว199 บาท
3
ถุงใหญ่
2ถุงใหญ่
199
แล้วถ้าเจอคูปองไปอีก
ถุงละ100
มีเพียงพล้ำเลยนะ มี
ใช่ตกถุงละเกือบ100อะไรนะ
limit
100
เท่าไหร่ดี
100
100 ชุด100 ชุดอะ
เราแทบจะไม่มีกำไรแล้วนะ
100 ชุดก็คือ200 ซองอะ limit
มีการหยิบ
ข้างหลังหัวกำไรครับ
เราแทบจะไม่มีกำไรแล้วนะ ให้100ก่อน
อันนี้ไม่มีกำไรเลย จริง
บะหมี่ก็เหลือแล้วกำไรนะ
ๆบะหมี่ก็เหลือไหม
บะหมี่ยังเหลือกำไรซองละ7
วันนี้ถือว่า
บาท
คืนกำไรให้กับลูกค้าค่ะ บะหมี่นะ1 ลัง612ซึ่งปกติเนี่ย900แล้วก็8 ซองเนี่ยคละได้นะคะ ราคาเท่าไหร่ไม่รู้ว่าต้องดูในตะกร้า แต่กาแฟ30 ซองนะ2 ถุงในราคา199นี่เลย
แป๊กขอแบบ mix ยัง mix ลังอ้าวเอ้ยโอ้โห
ใช่
mix คนละ mix ได้แล้วเนี่ยสั่งเลย
กาแฟตะกร้ามาหรือยังคะ30 ซองจ้าอุ๊ยได้169
คนกดได้หนึ่ง
โอ้โหถ้า169ไปเลยค่ะ
เอาไปเลย169
ของเราพรีเมียมนะคะสารสกัดของเราแต่ละอย่าง
ได้
แล้วกาแฟ2 สายพันธุ์นะ ปกติเนี่ยอื่นๆเขาจะใช้แค่สายพันธุ์เดียว อันนี้2 สายพันธุ์รวมไปเลยหอมมากและอร่อยมาก สีเรศ
อ่ะธัญญากินกาแฟพี่กินบะหมี่มาเฟีย ตอนนี้
เอา
หนึ่งลัง24 ซองคละได้นะครับ
ได้ค่ะ
สีละ8ห่อ888
อะไรพี่อาร์ตจะเอาอะไรลูก
ราคาเท่าไหร่บะหมี่
สีเรศสีเรศ อ้นกับพี่ย่า
ใช่ ขอถุงขยะได้ไหมคะ
614 บาทต่อหนึ่งลังนะครับ24ห่อ